สื่อเขมรโพสต์แซะไทย นักมวยกุนขแมร์ขึ้นปกนิตยสาร Forbes ไทยกรุณาอย่าอิจฉานะครับโห คิดได้นะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับตอนนี้เวลา ตอนเช้าทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องผมสิมานำเสนอ เรื่องตลกตลกในประเทศกัมพูชา หรือว่าสื่อกัมพูชานะครับ หลังจากที่นักมวยไทยเนี่ยนะครับไปต่อยที่กัมพูชา ก็พ่ายแพ้แบบค้านสายตาในประเทศกัมพูชานะครับ จากนั้นมาเนี่ยก็คืออ่านักมวยกัมพูชา คนหนึ่งนะครับอ่าเป็นคนที่กัมพูชาเขายกย่องว่าเป็นเบอร์หนึ่ง ในประเทศกัมพูชา ล่าสุดนะครับนักมวยคนนี้ ก็ได้ขึ้นหน้าปกนิตยสาร ของอ่า Forbes นะครับ Forbes ก็คือเป็นที่ฮือฮา แล้วก็เขาก็มีการไปโพสต์ลงในเพจเยอะเลยนะนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ในเพจเขมร อ่าก็แปลเป็นไทยนะครับผมก็อ่านภาษาเขมรไม่ออกนะ นะครับ เขาก็มีการแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเขาโพสต์ลง เขาบอกว่าสยามหรือว่าไทย กรุณาอย่าอิจฉานะครับ คือเขาหมายถึงว่านักมวยคนนี้ของกัมพูชาเนี่ย ได้ขึ้นหน้าปกนิตยสารอ่า Forbes นะครับ ก็เลยทำให้ เขามองว่านักมวยคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงเก่ง เขาก็คงจะคิดว่าคนไทยไม่เคยขึ้นนิตยสาร นิตยสาร หนังสือเล่มนี้นะครับ แต่หารู้ไหมนะครับว่าคนไทยเนี่ย เคยขึ้นหน้าปกนินิตยสารหนังสือเล่มนี้มาก่อนไม่รู้กี่สิบปีก่อนที่จะมีประเทศเขมรด้วยซ้ำมั้งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ นี่ก็จะเป็นคนไทยนะครับอ่าคนไทยที่เคยขึ้นหนังสือเล่มนี้ สมัยก่อนนะครับตั้งแต่เขมรยังไม่มีชื่อกุนขแมร์ด้วยซ้ำนะครับ ถามว่าการขึ้นหน้าปกหนังสือเล่มนี้เนี่ย นะครับมันทำให้เขมรนี่มีความสามารถได้รับการยอมรับ หรือไม่นะครับอ่าก็แล้วแต่มุมมองของคนเขมรนะครับ แต่ในความคิดผมนะในความคิดผมสำหรับเรื่อง นักมวยนะ คือผมพยายาม search หาใน Google พยายาม search หาดูนะครับว่าไม่เคยมีนักมวยเขมรคนไหนได้เหรียญทองโอลิมปิกเลย ไม่มีชื่อเลยนะครับ แม้แต่นักกีฬาเขมรเนี่ยประเภทต่างๆนะครับ ที่เข้าร่วมโอลิมปิกก็ยังแบบหาแทบจะไม่มีเลย หาน้อยมากนะครับ บรรดาประเทศในอาเซียนเนี่ยพูดถึงเรื่องนักกีฬาไหนๆก็พูดถึงเรื่องนักมวยเนาะมันก็อยู่ในเรื่องของกีฬานี่แหละ ในบรรดาประเทศอาเซียนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยไม่ติดหนึ่งก็ติดสองอยู่ประมาณนี้ทุกครั้ง หมายถึงว่าคนไทยได้เข้าร่วมโอลิมปิก มากเกือบมากกว่าเกือบทุกประเทศในอาเซียนนะครับเขมรแทบจะไม่มีเลย แม้แต่ในประเทศอาเซียนอย่าไปพูดถึงโอลิมปิกเลยนะครับเขมรยังไม่เคยได้เหรียญเท่ากับครึ่งหนึ่งของประเทศไทย หมายถึงเหรียญทองในงานจัดการแข่งขันกีฬาอาเซียนนะครับ ก็แทบจะไม่มีนะฮะทีนี้คือเขมรเนี่ยเขาก็หมายมั่นนะครับ คือพยายามที่จะเอาเอาชนะนักมวยไทย เพื่อจะข่มนักมวยไทยเข้าใจไหมครับ แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่พ่ายแพ้ไปเนี่ยคือมันเป็นการไปชกอยู่ในประเทศตัวเองนะครับ ทั้งกรรมการทั้งผู้ตัดสินนะครับ ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นเขมรหมดเลย นักมวยไทยเนี่ยต่อให้ต่อยให้แบบเดินต่อยแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่น็อกก็ไม่ชนะเขมรนะเขมรต้องแขนหักเขมรต้องคอคอขาดอ่ะคือคุณเข้าใจไหมนะครับ ไม่งั้นไม่ชนะเขมรนะ เพราะว่าคือเขาจงใจอยู่แล้ว เวลาถ้าเขาชนะประเทศอื่นไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเขาชนะมวยไทยเนี่ยคือมันทำให้เขามีเครดิตมากขึ้น เพราะว่ามวยไทยเนี่ยนะครับ หรือว่าวันลุมพินีก็แล้วแต่นะครับ อ่า แสนชัยอะไรก็แล้วแต่นะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นรถถัง ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์เล็กซูเปอร์บอลตะวันฉายนะครับ คือถ้านักมวยเขมรคนใดคนหนึ่งเนี่ยสามารถเอาชนะนักมวยไทยได้เนี่ยถือว่าเขามีชื่อเสียงนะ เพราะว่ามวยไทยได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับ แล้วผู้จัดโปรโมเตอร์ไทยก็เป็นคนที่ค่อนข้างค่อนข้างสปอร์ต แล้วก็ทั่วโลกนะครับ ในถ้าจัดขึ้นที่อเมริกาเนาะโอ้โหคนแบบโหรถถังรถถังรถถังนะครับ ไม่เห็นเขาเอ่ยกุนขแมร์เลยนะรถถังรถถังตะวันฉายรถถังรถถังคือโปรโมทแบบใหญ่มากนะครับ คุณเห็นไหมครับที่ผ่านๆมาเนี่ยเขมรก็พยายามที่จะทาบทามนะคืออยากจะมาชกที่ประเทศไทยบ้างเอ่ยนะครับอ่าบ้างละอยากจะมามีชื่อเสียง อยากจะออกทีวีไทย เพราะว่าออกทีวีเขมรก็มันก็มีคนเขมรดูแค่อ่าสิบกว่าล้านคนเนาะมันไม่ใช่เหมือนประเทศไทยมีหกเจ็ดสิบล้านคนนะครับแล้วก็ในวงการมวยของเขมรเนี่ยเพิ่งจะมาจริงจังเอาง่ายๆคือกุนขแมร์เพิ่งจะมาจริงจังในช่วงที่อ่าเป็นเจ้าภาพซีเกมนะครับก่อนหน้านั้นแทบจะไม่มีกติกาเป็นของตัวเองด้วยซ้ำนะครับถ้าเปรียบเทียบเขมรนะนะครับคือสิ่งที่เขมรพยายามที่จะเอาชนะไทยใน หลายๆด้านนะครับแต่มันยิ่งดูไปมันก็ยิ่งเป็นตัวตลกนะนึกไหมครับคือเหมือนประเทศไทยมันผ่านจุดตรงนั้นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขึ้นหน้าปกนิตยสารหรือการได้เหรียญทองโอลิมปิกคือไทยได้ไม่รู้กี่คนแล้วนะ คือเขมรยังไม่ได้ไปถึงโอลิมปิกเลยยังไม่ได้มีชื่อเขมรไป คัดบอลลงบอลโลกอะไรก็แทบจะไม่มีเลยนะฮะ เขมรเนี่ยเปรียบแต่เปรียบเทียบนะครับถามว่านักมวยคนนี้เก่งไหมในในกุนขแมร์เขาก็เก่งครับแต่อยู่ในกลุ่มของคนเขมรนะครับ คนเขมรเปรียบเสมือนก็เป็นคน คนป่ากลุ่มหนึ่งชนเผ่าหนึ่งเท่าเท่าเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ว่าชนชาติที่ยิ่งใหญ่ทั่วโลกจะต้องจดจำแคนโบเดียนะ นะครับ มันก็ดูดูแล้วมันก็เป็นแบบ มันเป็นคือดูแล้วมันสมสมเพศนะนึกไหมเห็นไหมทุกวันนี้เขมรพยายามที่จะสร้างตัวตน นะครับสร้างตัวตนเขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาที่เขาพูดในบันเทิงเนาะ ภาษาในวงการบันเทิงเขาเรียกว่าแย่งซีนเข้าใจไหม แย่งซีน เวลามีสื่อที่ไหนเนี่ยคือถ้าไทยไปที่ไหนเขมรก็พยายามที่จะตาม ตามไปแย่งซีน อยากมีชื่ออยากให้คนยอมรับนะครับ คือหลายๆครั้งนะผมเคยพูดทุกครั้งนะว่า ถ้ากุนขแมร์นี่คือเก่งจริงนะ นะครับอ่า ใส่ราคามาใส่ราคามาต่อยกับรถถังก็ได้นะฮะตะวันฉายเนี่ยคือผมว่าคนไทยเขาเปิดรับนะ Welcome to Thailand เลยนะ นะฮะใส่ราคามาเลยครับสิบล้านยี่สิบล้านบาทนะครับไม่ใช่ยี่สิบล้านเรียวเรียวนะไม่ไม่ได้นะมันคนละเวลิวกันเลยนะนะฮะ ไม่มีราคานะครับ ถ้าคิดว่าชนะตะวันฉายรถถังซูเปอร์เล็กเนี่ยเลือกเอาเลยคัดมาเลยใส่กันเลยวางเงินเดิมพันไม่ต้องมาขอค่าตัวหรอกนะครับ คือทางโปรโมทางโปรโมเตอร์ของไทยถ้ามาต่อยที่เมืองไทยเนาะ นะครับ ทางโปรโมเตอร์นี่แล้วแต่เขาจะให้เขมรไม่มีสิทธิ์ที่จะมาขอค่าตัวเท่ากับซูเปอร์สตาร์ไทยนั่นนี่ไม่มีสิทธิ์นะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะเหมือนกับว่าการเตะตะกร้อก็เหมือนกันที่ผมเป็นโปรโมเตอร์เคยจัดตะกร้อที่เมืองไทยเนาะ นะครับไม่ใช่ว่าคุณสู้ได้สู้ได้แล้วคุณอยากจะไปต่อยข้ามเวทมันก็ไม่ได้ นะครับลงสนามไปราคาไม่มีไม่มีคนเล่นฝั่งคุณ นะครับคนที่เขาดูเขาก็โวยนะครับว่าจัดไม่สูสีจัดจัดไม่ดีนะครับ เหมือนกับมวยกุนขแมร์ก็เหมือนกันจะมาเลือกต่อยกับซูเปอร์สตาร์ไทยนะครับมันก็ต้องไล่เวท ถูกถูกต้องไหมนะครับไม่ใช่ว่าพยายามที่จะมาเกาะชื่อเสียงไม่ห่วงว่าเออต่อยนี่คือแพ้แน่ๆล่ะเวลาถ้าต่อยกับรถถังยังไงก็แพ้ต่อยกับซูเปอร์เล็กก็แพ้ต่อยกับซูเปอร์บอลก็แพ้ต่อยกับตะวันฉายก็แพ้แต่อาศัยชื่อเสียงเฉยๆอยากต่อยกับนักมวยไทย อาศัยแบรนด์ชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นนักมวยกุนขแมร์นะฮะ อันนี้คือสรุปนะครับว่า ฝากถึงเพจเขมรนะครับที่โพสต์บอกว่า ไทยกรุณาอย่าอิจฉานักมวยเขมรขึ้นปกนิตยสารนะครับ ไม่อิจฉานะครับ คนไทยไม่อิจฉาเขมรนะครับเขมรไม่ได้มีชื่อขนาดนั้นนะครับ ทุกวันนี้แค่เดินผ่านเขมรเนี่ยยังต้องใช้ผ้าปิดจมูกแล้วนะ เพราะว่ากลิ่นแรงมากนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง สวัสดีครับ สบายดี